โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดกับคนนะครับที่ตัดสินใจในการปลูกส้มโอนะครับที่ฟาร์มนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ก็เลยมานั่งถามนะครับว่า เอ๊ะพ่อครับทำไมฟาร์มเราต้องปลูกส้มโอด้วย เป็นยังไงครับ
ครับ เอ่อที่เนี่ย เพชรล้านนาฟาร์มเนี่ยอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเนี่ยในอดีตนะเป็นสวนส้มโชกุน นะครับ เอ่อเมื่อปี สี่สิบ เนี่ยเราเจอปรากฏปรากฏการณ์เหมือนปีนี้คือเอลนิโย
อืม
นะครับ
คือฝนแล้ง
แรงมากไม่มีน้ำแล้วก็ส้มโชกุนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำเยอะ
อ่าฝนแล้งเออไม่มีน้ำ อืม
นะครับ ไปไม่รอด
อืม
ส้มร่วงหมดเลยนะครับจึงจึงคิดว่าเอ๊ะถึงเวลาที่ต้องปรับตัว พ่อคิดเรื่องการปรับตัวของเกษตรกรมาตั้งแต่ยุคยุคก่อนหน้านั้นละ
ตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์แล้วตอนนั้นแล้วอ่าก่อนหน้านั้นแล้วอืม
ก่อนหน้านั้นก็เริ่มคิดแล้วแต่แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยก็คือต้องปรับตัวตามสภาพพื้นที่ที่ก็เป็นจริงอยู่
อืม
พื้นที่ที่อำเภอแจ้ห่มที่โดยเฉพาะที่ฟาร์มตั้งอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่แล้งน้ำไม่มีน้ำ
อืม
เจาะบาดาลเนี่ยก็มีน้ำบาดาลอยู่นะแต่คุณภาพน้ำไม่ดีเพราะว่าเพราะว่าจะมี
มีเหล็กใช่ไหมมีธาตุเหล็กสูงเออ
ธาตุเหล็กสูงใช่ใช่ใช่เพราะป่าที่นี่เป็นป่าเต็งรัง
ใช
และ
่
และ laterite soil
เออ
นะครับธาตุเหล็กสูงให้ให้ต้นไม้ไม่ดี จึงเริ่มปรับเปลี่ยนนะครับ ปลูกพืชอะไรดีนะ นะครับ ลองเอาส้มโอมาปลูกตอนนั้นแม่แม่องอาจนะครับ
อืม
เอ่อได้มาปรึกษาอยู่ว่าจะทำอะไรดีนอกจากส้มโชกุน
ใช่
ครับก็เลยลองเอามะม่วงพันธุ์ดีๆมาปลูกเอาส้มโอพันธุ์ดีๆมาปลูกส้มโอที่นี่ล้วนแต่พันธุ์ดีทั้งนั้นนะ
อืม ตอนนี้เราเรามีกี่กี่สายพันธุ์ครับส้มโอ
เอ่อที่เน้นเน้นเน้นหลักๆเลยเนี่ยพวกตระกูลขาวขาวแตงกวา
ขาวขาวแตงกวาขาวน้ำผึ้ง
ขาวแตงกวาขาวน้ำผึ้งขาวใหญ่ใช่ครับ
ขาวใหญ่ แล้วก็จะมีทองดี
แล้วก็จะมีทองดีตระกูลสีสีชมพู
ทองดีอ่า สีชมพูอ่า
ครับมีหลักๆสี่สายพันธุ์
อืม ใช่
นะครับสายพันธุ์อื่นเราไม่ปลูกเพราะว่าเราปลูกคิดว่าตลาดสำคัญ
ใช่
ปลูกแล้วต้องขายได้อันไหนที่ตลาดขายคือส้มโอเนี่ยเป็นเป็นเป็นผลไม้ที่คนไทยทั่วไปรู้จักดีอยู่แล้วแล้วก็ตลาดเขามีคนทำล่วงหน้าไปแล้ว
ใช่ มีคนกินอยู่แล้วเออใช่มีลูกค้าอยู่แล้วเออ
ใช่ มีลูกค้า ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปลูกตามที่คิดว่าตลาดยอมรับมันจึงลองเอาส้มโอมาปลูกตอนนั้นใหม่ๆปลูกสักสองสามร้อยต้นละมั้ง
อืม อืม อืม
ได้บ้างไม่ได้บ้างน้ำก็ไม่ได้ลดเท่าไหร่เพราะว่าไม่เข้าใจเขา
อืม
นะครับแต่ว่าปรากฏว่า ใหม่ๆนะเอามาครอบแรกเนี่ย เราไม่ได้ดูแลเขาเลยนะเขาก็ยังให้ผลผลิตเราดีมากเลย
เนาะ
ดีมากเลยก็ยังได้ขาย
เป็นเป็นพืชที่ค่อนข้างอดทนอ่ะ
คือ เป็นเป็นเป็นพืชที่
เนาะ
เป็นเป็นเป็นไม้ยืนต้นน่ะ
อืม
ที่ที่ทนทานต่อต่อความแห้งแล้งปริมาณน้ำน้อยก็ยังได้ผลผลิตอยู่
ทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกัน
ใช่ดีดีกว่าส้มโชกุน
ใช่ ใช่ ปลูกง่ายกว่าดูแลง่ายกว่า
เพราะผลผลิตที่ได้มาเนี่ยตอนหน้าแล้งนะช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาก่อนฝนตกสามสี่เดือนนี้นะพ่อให้น้ำเดือนละสองครั้งเอง
ใช่ ไม่ได้เยอะ
สูบน้ำจากห้วยแม่สุกขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วให้
เออ
ให้สองครั้ง
อืม
ยังได้ผลผลิตเลยได้ผลผลิตดีทีเดียว เอ่อปลูกตั้งแต่ ปีสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยถึงบัดนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
ต้นส้มโอที่ปลูกอยู่เนี่ยก็ยังมีผลผลิตอยู่
ใช่
อายุยืนมาก
ต้นใหญ่มาก <laughs> อายุยืนมาก
ยืนกว่าส้มโชกุนตอนนี้ต้นต้นหนึ่งเนี่ยบางบางต้นติดผลผลิตถึงสามถึงสี่ร้อยลูก
ใช่ ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นผลไม้ที่ที่น่าน่าปลูก
ใช่ อ่า
นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่น้ำน้อย
อ่า
นะครับมะม่วงก็น่าปลูก นะครับเอาส้มโอก่อนมานี่
ใช่
พอปลูกส้มโอ ใหม่ๆเนี่ยครับก็ค้าขายไม่ไม่เป็นอ่ะพอดีเนี่ยเออต้องขอบคุณทาง ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
ท็อป ท็อปมา ท็อปมาร์เก็ตอ่าท็อปท็อปมาร์เก็ตอืม
เออท็อปมาร์เก็ตนะครับตอนนั้นอ่ะเออซึ่งเรามีปฏิสัมพันธ์ดีอยู่แล้วตั้งแต่สมัยปลูกส้มโชกุนโดยคุณมนิตเนี่ยเป็นคนเป็นคนมาส่งส่งทีมงานมาดูแล
ใช่ อืม อืม
นะครับเอ่อรับไปหมดเลย
เราก็เริ่มขายในท็อปเนาะเอ่อท็อปมาร์เก็ตตั้งแต่ปี
เริ่มกันในท็อปมาร์เก็ตใช่ในท็อป
สามสิบกว่าเนาะสี่สิบ
อ่าสามสิบกว่า
เอ้ยไม่ใช่ตั้งเออตั้ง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 แต่มีส้มโชกุนแล้วก็เอ่อขายส้มโชกุนในท็อปแล้วก็มีส้มโอ
ส้มโชกุนอ่า มีส้มโอมีมะม่วง
แล้วก็เริ่มเอ่อเริ่มมีมะม่วงแล้วก็ขายในท็อปอะนะครับก็ต้องขอขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้ความเมตตาเรา <laughs> โอเค
ใช่ใช่ ขอบคุณครับที่ให้ความเมตตากับเรา <laughs> แต่ตอนหลังเนี่ยเราพอดีคุณองอาจเนี่ย เอ่อ จบมหาลัยมาไปรับจ้างญี่ปุ่นอยู่หลายปีผมก็พยายามขอร้องให้มาดูแลฟาร์มแทนผมเพราะผมเจ็ดสิบสองแล้วปีนี้
อ่า ครับ ครับ
ถ้าไม่มีลูกมาดูแลเนี่ยฟาร์มนี่ก็ไม่รู้จะไป
ไม่รู้ทำด้วยทำทำไง
สมอะไรใคร ก็ต้องขอบคุณองอาจ
<laughs> เออ
นะครับที่ที่ยอมรับความชักชวนจากผมเนี่ยแล้วก็มาสมบุกสมบันอยู่กับผมในฟาร์ม
ครับ
นะครับแล้วก็ มาช่วยกันทำตลาดออนไลน์
อืม
นะครับตอนนี้ก็ถือว่าส้มโอกำลังออก
ครับ
นะครับกำลังออกครับก็กำลังขายอยู่ เออส้มโอของเราที่นี่นะเราคือคือคือฟาร์มเกษตรอินทรีย์เพชรล้านนาเนี่ยเราต่อต้านเรื่องเคมีเกษตรมาช้านานมาก
เราไม่ใช้เคมีเกษตรแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ใช้ใช่ครับ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยแล้วถามว่าส้มโอมันอร่อยได้ไง
อืม ใช่
เราใช้ปุ๋ยธรรมชาติหมดเลย
อืม
อาทิเช่น สารหวานเราเราในอดีตนะครับตามตามหลักสูตรการการเกษตรนะครับเขาต้องเติมโพแทสเซียม นะครับเพื่อจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มความหวาน
เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำตาลอ่า
นะครับ ที่นี่ไม่ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้
นะครับที่นี่ใช้ปุ๋ยปลาหมัก
อืม
ที่นี่จะใช้เคียงคาวหมัก กับ กับกับปุ๋ยชีวภาพหมักเยอะมาก
เราเราทำปุ๋ยใช้เองเป็นหลักเออเป็นหลัก
ใช่เองครับ ไม่เคยพึ่งพาจาก
ไม่มี
จากจากจากปุ๋ยปุ๋ยเคมีจากจากเคมีเกษตรเลยไม่ใช้
เอาแล้วแล้วแล้วพวกยาฆ่าแมลงทำไงครับ มีไหม
เอ่อเอ่อเอ่อที่โชคดีนะส้มโอเนี่ยต้านทานมากที่รบกวนเขามากมากที่สุดเลยนะก็คือช่วงช่วงใบอ่อนเนี่ยมีหนอนชอนใบ
ต้องใช้ไหม อ่า อ่า ใช่
นะครับบางบางรุ่นของใบเนี่ยก็อาจจะเสียบ้างยอมรับมัน
เออ
แต่ว่าบางรุ่นก็จะดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
แต่ว่าเราเราก็ใช้ตัวอื่นทดแทนอยู่
เราที่เนี่ยเราจะใช้ใช้น้ำส้มควันไม้เป็นหลัก
ใช่
น้ำส้มควันไม้กับกับกับสารชีวพันธุ์อื่นๆ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราผลิตของเราเองในฟาร์ม
ก็หลักๆเราก็มีเตาเตาถ่านเนาะอ่าพอเรามีเตาเตาถ่านเราก็จะมีเอ่อน้ำส้มควันไม้ซึ่งมีคุณสมบัติในการไล่แมลงอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้ตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ยทดแทนการใช้
อ่ะมีเตาถ่านใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ยาฆ่าแมลงหรือต่างๆนะครับช่วยได้มากเลยนะเออ
ช่วยได้เยอะเลยใช่น้ำส้มควันไม้เนี่ยมันเป็นสารสารไล่แมลงเลย
ใช่แล้วพวกวัชพืชเหรอครับหญ้าอย่างเงี้ยทำไง
แต่ก่อนเราเอาเครื่องตัดหญ้าตอนหลังเนี่ยเราเอาควายมาเลี้ยง
อ่า อ๋อใช่เราเรามีควาย
ควาย ควายเนี่ย เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติ
ใช่
ที่นี่ไม่ต้องตัดหญ้าที่สำคัญคือมูลควายเนี่ยกลับไปเป็นอาหารของต้นไม้ต่อ
เป็นอาหารของต้นไม้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับที่เนี่ยใช้ใช้ใช้ผสมผสานแล้วก็ zero waste ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ เราเราพยายามจะควบคุมระบบนิเวศ
ใช่
ในฟาร์มนะครับก็คือโดยการทำให้มันเกื้อเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับเราก็จะมีเอ่อมีมีมีควายนะครับในการที่จะไปเล็มหญ้าหรือไปกินหญ้าใต้ใต้ต้นส้มโอนู่นนี่นั่นก็สามารถที่จะทำให้กำจัดวัชวัชพืชได้ดีด้วยนะครับพอเรามีขี้ควายเราก็เอาขี้ควายมาหมักแล้วก็ทำปุ๋ยให้กับต้นต้นไม้ต่อเนี่ยโอเค
ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วเราก็มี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 บ่อปลา
อ่าเรามีบ่อปลาเอง
บ่อปลาเราเวลา ล้างสระปลาปลาตัวใหญ่ก็เอามาทำปลาแห้งขายเอามาบริโภค
อืม อ่า อ่า
ปลาตัวเล็กเศษปลาทั้งหมดเนี่ยเอาลงใส่ถุงถังสองร้อยลิตร
อ่าหมัก
หมักทำปุ๋ยปลา
เอ่อทำปุ๋ยปลา
ได้ทั้งแคลเซียมฟอสเฟตได้เยอะแยะไปหมด
อ่า อืมแล้วก็จะทำให้ผลไม้อร่อยขึ้นด้วย
อย่างนั้นหมด อร่อยขึ้นครับ
นี่ก็เป็นการบอกว่าเราปฏิเสธการใช้สารเคมีเกษตรทั้งหมดนะครับโดยโดยการใช้ควบคุมโดยการใช้ระบบนิเวศของฟาร์มเองนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อืม
อาจจะมีบ้างซื้อบ้างก็เช่นกรณีต้องใช้จุลธาตุแต่จุลธาตุทั้งหมดเนี่ยมามามาจากมาจากสารชีวพันธุ์เหมือนกัน
อ๋อแน่นอน เช่นจุลภาพเช่น
เช่น เช่น เช่นเอ่อมามาจากมาจากการหมักของสาหร่ายทะเล
อ่า
เป็นต้น
อ่า
นะครับที่นี่ใช้อยู่บ้างใช้อยู่บ้างแต่น้อยมากสเปรย์ปีละสองสามครั้งช่วงผลผลิตออก
ครับอืมน้อยมาก โอเคเนี่ย
นะครับเพื่อจะทำให้เขาคือคือ เอ็น พี เค เนี่ยเป็นธาตุอาหารหลักสำคัญมากแคลเซียมเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะที่เนี่ย
มีอยู่แล้ว
วัตถุต้นกำหนดดินเนี่ยมาจากภูเขาหินปูนแคลเซียมในดินเหลือเฟือ
อืม อืมครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราต้องเติมให้เขาเนี่ยคือจุลธาตุ
อืมโอเค
นะครับเพื่อ minor minor elements ทั้งหลาย
อ่ะโอเค
นะครับนี่นี่นี่คือวิธีการที่จะทำผลผลิตให้ดีโดยไม่ต้องพึ่งพาเคมีเกษตร
อืม
ที่สำคัญคือผลผลิตออกมาเนี่ยรสชาติเขาจะแตกต่างกับ กับกับผลผลิตที่ที่ ใช้เคมีเกษตร
อืม
เพราะรสชาติเขาเนี่ยจะเป็นรสชาติธรรมชาติแท้ๆเลย
เอามี
ไม่ปรุงแต่ง
มี มีคำถามเราไปเจอส้มโอในท้องตลาดเนี่ยเราจะ รู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเลือกยังไงควรจะเลือกลูกไหนที่จะเอามากิน
ส้มส้ม
เออ
ส้มโอที่อร่อยนะที่ดีนะหนึ่งนะจับแล้วเนี่ย
อืม
ต้องแน่นแล้วก็แข็ง
ต้องต้องบอกว่าหนักหนักไหม
หนัก
เออต้องหนักหนักไหมเออ
ต้องต้องต้องมีน้ำหนักนะครับ
ต้องมีน้ำหนักต้องไม่เบาเออ
ต้องอ่าต้องต้องแน่นเลยแล้วก็ผิวเนี่ยจะต้องจะต้องไม่
เออ
ไม่บวมไม่พอง
เออ เออ
ต่อมไขมันเนี่ยก็ต้องสม่ำเสมอ
อืม
ผิวส้มโอจะมีต่อมไขมันอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เห็นไหม
ดูนะครับ
เห็นต่อมไขมันใช่ไหมฮะอ่านี่เล็กๆเล็กๆเออน้ำมันเออน้ำมันอ่าเล็กๆเล็กๆอ่าโอเค
ครับ ต่อมน้ำมันต่อมน้ำมัน ต่อมน้ำมัน ครับ
คือพอจะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุกอ่าอย่างนี้ก่อน
เอ่อโดยโดยโดยประสบการณ์เนี่ย คนเก็บเนี่ยเขาจะดูสภาพผิวมัน
อ่า
ถ้าผิวมันจะเริ่มเนียน
เออ
เริ่มเนียนเนี่ยเอ่อสีผิวเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนเริ่มเป็นสีนวลลง
นวลขึ้นอ่า
ครับแล้วก็จับดูเนี่ยเขาก็จะแน่นแล้วก็หนัก
นั่นแล้วเห็นบอกดูดูตูดถ้าตูดบุ๋มด้วย
ตูดบุ๋มด้วยใช่ใช่
เออตูดตูดถ้าบุ๋มบุ๋มอย่างเงี้ยโอเคเก็บได้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็แสดงว่าแสดงว่าเนื้อเขาเนี่ยเริ่มจะแน่นแล้ว
อ่า เริ่มแน่นแล้วโอเคแล้วก็
ครับเขาจะไม่ขยายละ
แล้วก็ผิวถ้าผิวเริ่มเป็นผิวแตกไม่ใช่ผิวแตกที่เรียกอะไร
ใช่ครับ ใช่
เป็น น้ำมันผิวน้ำมันที่มันห่างๆห่างๆทำให้ผิวมันนวลขึ้นก็
ต่อต่อน้ำมัน
ต่อมต่อมน้ำมันก็สามารถที่จะเก็บได้แล้วอ่าโอเค
ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าต้องเก็บในจังหวะที่พอดีถ้าเก็บล่าออกไปอีกเนี่ย
เออ อ่า
สารอาหารเนี่ยมันก็จะดูดดูดคืนไป
ดูดคืน
มันก็จะเกิดทำให้เม็ดข้าวสารแล้วก็ผล
เป็นเม็ดข้าวสาร
ผลฟ้าม
อ่ะแล้วที่บอกว่าขมมันเกิดจากอะไรขม
มันอาจจะหลายสาเหตุนะอาทิเช่นเนี่ยเรื่องธาตุอาหาร
เออ อืม
อาทิเช่นเรื่องการเก็บเกี่ยวเนี่ยที่ไม่ใช่อยู่ในจังหวะที่เหมาะสม
เร็วเกินไป
เก็บดิบไป
อ่าใช่
อ่าคือคือปริมาณทั้งหลายเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนสภาพมันไม่เหมาะสำหรับการบริโภคยังไม่แมทชัวร์เต็มที่ทางวิชาการ
ใช่ ใช่ คือเรียกว่าถ้าถ้าเก็บ ดิบเกินเอ้ยถ้าเก็บเร็วเกินไปก็อาจจะขมได้
อาจจะขมไปเปรี้ยวอมขม
แต่แต่ถ้า
ถ้าเก็บพอดี
เก็บพอดีก็จะโอเคจะหวานจะอมเปรี้ยวนิดหน่อยถ้าสำหรับทองดี
หวานอมเปรี้ยว ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเก็บล่าเกินไปก็จะเป็นเม็ดข้าวสาร
ใช่มันจะฟ้าม
อ่าประมาณนั้นโอเค
ไม่เข้าสามแล้วก็ มันจะจืด
จะจืดด้วยโอเค
ใช่ครับเพราะสารอาหารก็จะดึงถูกดึงกลับไป
ดูดดื่นออกไปอ่าโอเคอืม
ครับ ทีนี้ ที่อยากจะพูดต่อไปก็คือก็คือเอ่อ สารอาหารในส้มโอเนี่ยทำไมต้องเลือกปลูกส้มโอ
อืมทำไมนะ
ใช่ไหม
เออ
เออที่จริงเอาส้มโอเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่ที่ดีมากกับมนุษย์
ใช่
คือไขมันเท่ากับศูนย์
ไม่มีไขมันเลยเออ
ไม่มีคอเลสเตอรอลเท่ากับศูนย์
ก็ศูนย์อ่าไม่ไม่มีเลย
งานวิจัยจากราชการนะอันนี้ข้อมูลจาก ยู เอส ดี เอ เลยนะ
อืม
มีในในในปริมาณต่อร้อยกรัมนะ
อืม
ของส้มโอนะ
อืม
จะมี จะมีแคลอรี่อยู่สามสิบแปดกิโลแคลอรี่
กิอ๋อสามสามสามสิบแปดกิโลแคลอรี่สำหรับพลังงาน
พลังงาน ใช่ ไขมันเท่ากับศูนย์คอเลสเตอรอลไม่มีเอ่อเอ่อ
เอ่อน้ำตาลมีไหมน้ำตาลน้ำตาล นิดหน่อย
น้ำตาลน้อยมากโดยเฉพาะ
อ่าฟ รุกโตสเอ่อเอ่อ
ทองดี ทองดีเนี่ยจะมีน้ำตาลต่ำมาก
อืม
นะครับ เอ่อจะมีโซเดียมอยู่หนึ่งมิลลิกรัม
อืม
จะมีโพแทสเซียมอยู่สองร้อยสิบหกมิลลิกรัม
อืม
คาร์โบไฮเดรตเนี่ยสิบกรัม
อืม
สูงมาก
อืมก็คือสามารถเป็นการให้พลังงานได้ดีเออ
เส้นใย อ่ะใช่เส้นใยหนึ่งกรัม
เส้นใยก็คือช่วยในเรื่องของการขับถ่ายใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเองเนี่ยพอกินส้มโอที่ทุกทีนะ
ไฟเบอร์
คือถ่ายง่ายมากถ่ายดีมากโอ้
ใช่ ใช่มีโปรตีนอยู่จุดแปดกรัม
เออ
มีโปรตีนอยู่ด้วย
ใช
สารอาหารที่ที่ร่างร่างกายต้องการมาก
่ ครับ
นะครับ
อืม
วิตามินซีหกสิบเอ็ดมิลลิกรัม
อืมวิตามินซีสูงด้วย
สูง
ก็คือช่วยในเรื่องของการ
โดยเฉพาะสายพันธุ์ทองดี
ทองดีด้วยอ่า
เอ่อทองทองดีเนี่ยเขาจะไม่หวานชืด
อ่า
เขาจะไม่หวานอย่างเดียว
จะแหลมนิดนึงเออ
เออเขาจะหวานแล้วเขาจะมีอมเปรี้ยวท้ายๆหน่อยหนึ่งไอ้นี่คือวิตามินซี
อมเปรี้ยวท้ายๆอ่า แล้วถ้าต้องการให้หวานขึ้นสามารถที่จะเก็บให้มันลืมต้นได้นานขึ้นจะทำทำให้ส้มโอหวานขึ้น
ก็ได้ได้ระดับหนึ่งเอ่อถ้าเก็บให้มันให้ให้ให้มันให้ให้มันให้มัน
ใช่ไหมอ่า
mature มากขึ้นกว่านี้
แมทชัวร์มากขึ้นอ่าโอเค
อ่าใช่ใช่แต่ว่าปริมาณวิตามินซีก็อาจจะลดลง
ลดลงได้โอเค
นะครับมีเหล็กอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม
อ่า
วิตามิน บี สิบสอง ไม่มีมีแคลเซียมสี่มิลลิกรัม
เออ เออโอเค
มีแมกนีเซียมอยู่หกมิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินที่เหมาะสมกับ
โอเค
คนวัยเจ็ดสิบสองเหมือนพ่อเหมือนพ่อ
<laughs> ก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานจริงๆหมอบางท่านก็
หมอเลยหมอ recommend
แนะนำให้กินส้มโอนะครับเพราะว่า
ถ้าถ้าถ้าอยากกินผลไม้เนี่ยก็ควรจะใช้ใช้ส้มโอ
น่า เพราะว่าส้มโอเป็นพืชที่มีน้ำตาลไม่ได้สูงมากนะครับสามารถที่จะทานได้แล้วก็มีวิตามินมีเกลือแร่ต่างๆที่เหมาะสมสำหรับร่างกายมนุษย์แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุเองก็กินก็ทานได้ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ขับถ่ายดีด้วยนะครับเพราะว่ากากใยสูงจริงๆนะครับคนอื่นคนไหนที่ยังไม่เคยกินส้มโอลองกินส้มโอแล้วจะรู้นะครับว่าการขับถ่ายจะดีมากๆเลย
พอจะเล่าให้ฟังเรื่องนะ
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งนะมีคน พร้อมครอบครัวสองคนสามีภรรยาอายุอายุมากแล้วขับรถมาหาพ่อที่ฟาร์มเนี่ยผมก็
อืม อืม
มาขอซื้อส้มโอหน่อยคุณประภัสบอกทำไมอ่ะ
อ่า
หมอแนะนำว่าผมเป็นเบาหวานสองคนผัวเมีย
อ่า อ่า
ถ้าจะอยากกินผลไม้เนี่ยให้มากินส้มโอเถอะผมก็อยากหาส้มโอที่มันไม่มีเคมี
อ่า อ่าไม่มีสารเคมี
เอออยากส้มโอ Organic
อ่า
ของคุณประภัสเนี่ยในเมื่อปลูกด้วยวิธีการที่ปลอดปราศจากสารเคมีผมอยากจะขอซื้อ
อืม อืม
ก็มาเลือกเองเขาก็จัดให้ไป
อ่า
หมอ recommend ให้
ให้กินส้มโอได้แล้วก็เราเองเราไม่ได้บอกว่าเราปลูกด้วย
ส้มโอครับเพราะ
Organic แล้วเราไม่มีคนมารับรองนะครับเรามีมาตรฐานนะครับในการรับรองเราก็คือนะครับ Organic Thailand นะครับก็คือจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมาตรวจเราทุกปีบอกเลยนะครับยืนยันว่ามาตรวจเราทุกปีนะครับในการทำการเกษตรของของเราซึ่งได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เรายืนยันว่าทุกลูกนะครับที่เราออกไปไม่มีสารเคมีในการใช้เลยแม้สักนิดนึงก็ไม่มีนะครับผมโอเคต่อเดี๋ยวเราลองมีเห็นปอกไว้อ่าเอาส้มโอมาลองดูนี่นะครับเพื่อนๆดู หน้าตาดีไหมใช้ได้นะเออ นี่นะครับก็นี่เป็นพันธุ์ส้มโอทองดีนะครับก็ดูเป็นสีก็จะออกสีชมพูชมพูนะครับส้มๆก็อร่อยนะครับเดี๋ยวจะให้พ่อลองชิมดูนี่
สีสีสวยครับ
เออ
ส้มโอส้มโอพันธุ์เนี่ย
อืม
เขาจะไม่ไม่ไม่ขาวนำเออมันจะไม่หวานนำ
อืม อืม
นะครับจะหวานแล้วก็จะอมเปรี้ยวนิดๆไอเนี่ยกินเมื่อไหร่ก็น้ำลายไหลย้อย
อืม ใช่
<laughs> กระตุ้นต่อมความอยากอาหาร
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเออโอเค
อืม
นี่ อืม
ชุ่มคอมาก อืม
อืม
เวลาพ่อเหนื่อยๆนะเดินในฟาร์มนะ
อืม
ส้มโอลูกหนึ่งอะอยู่เลย
ใช่
อยู่เลย
มันได้พลังงานแล้วก็มันสดชื่นเนาะอืม
สดชื่นวิตามินสารอาหาร
วิตามินทานอาหารครบเลย
ร่างกายก็ชุ่มกระชวย
อืม
เพราะฉะนั้น ที่เนี่ย พ่อลองปลูกแล้วเนี่ยพ่อพยายามจะส่งเสริมให้ชาวบ้านที่นี่ปลูกด้วยเพราะว่าชาวบ้านที่เนี่ย
อืม
พืชทางเลือกน้อยมาก
ไม่ค่อยปลูกกันเนาะอืมมีแต่พืชไร่
อืมตอนนี้พยายามจะส่งข่าวอยู่หลายหลายหลายคนเอาไปลองปลูกแล้ว
อืม
นะครับพยายามจะส่งเสริมให้เป็นให้เป็นพืชเศรษฐกิจของพื้นที่แล้งน้ำต้นหนึ่งเนี่ยดูแลดีๆนะครับจะมีรายได้ประมาณหมื่นบาทต่อต้น
ใช่ ต่อต้น
ครอบครัวหนึ่งเนี่ยปลูกยี่สิบต้นเนี่ย
อืม ก็สองแสนแล้วนะเอออ๋อฮะ
สองแสนละพอละ แต่ว่าต้องดูแลให้เป็น
ใช่
ที่นี่จะเป็นแหล่งความรู้เนี่ยใครต้องการความรู้เราเราก็จะให้
ยินดี
หากว่าท่านทั้งหลายเนี่ย ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ชนบทที่แล้งน้ำเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยช่วยกันอุดหนุนส้มโอของฟาร์มเพชรล้านนา
<laughs> ได้เลย
นะครับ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 
แบบแบบนี้เลยนะครับนี่
ครับเราจะได้ช่วยกันส่งเสริมว่าเส้นทางเดินที่ที่ที่ผมและคุณองอาจเนี่ยนำพาพี่น้องเกษตรกรที่นี่เดินเนี่ยนะครับมาถูกทางแล้ว
ใช่อืม
นะครับหนึ่ง หนึ่งจะได้ผลผลิตที่ดีสองมีรายได้ที่ดีสามได้คุณภาพของอาหารที่ดีกับผู้บริโภค
อืม
แล้วเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะคนจีนมาที่ฟาร์มสองสามชุดเนี่ยเขาอยากจะได้ไปขายเมืองจีนมาก
ใช่
แล้วตอนนี้ปริมาณเราไม่มากพอจะส่งไปเมืองจีน นะครับเรากำลังส่งเสริมที่นี่อยู่ใครสนใจปลูกเนี่ยก็สามารถที่จะมามามา
พูดคุยกัน
มาร่วม
อืมมาร่วมกันอืมมาร่วมกันได้
มาร่วมกันทำเป็นเครือข่ายกันได้ นะครับก็ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายครับถ้าสนใจช่วยกันอุดหนุนนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะฟาร์มเพชรล้านนาหรอกครับจะทำให้สังคมเกษตรกรรมดีขึ้นทำให้สังคมใหญ่ของประเทศชาติดีขึ้นด้วย
ใช่คือคือพวกพวกพวกเราก็พยายามที่จะเอาตรงเราเราก็พยายามที่จะขายของออนไลน์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราคิดว่าถ้ากเกเกษตรกรสามารถที่จะมีความรู้ในเรื่องของการค้าค้าขายได้เองเราทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นนะครับว่าผลไม้นะครับก็สามารถขายออนไลน์ได้เมื่อขายออนไลน์ได้ส่งตรงถึงมือผู้ผู้บริโภคเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะได้แน่นอนคือราคาที่มากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีทางรอดในการค้าขายของเขาเองโดยที่ ไม่ต้องไปพึ่งพาพ่อค้าคนกลางมากจนเกินไปนะครับเราก็หวังว่าเราจะเป็นตัวอย่างหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับลุกขึ้นมาทำการค้าขายถึงแม้จะเป็นสินค้าเกษตรเราก็ทำได้ครับนะครับผม
โอ้คุณองอาจต้องต้องบอกต้องบอกคุณลูกค้าและผู้สนใจด้วยว่าเรารับผิดชอบ
ยืนยัน เออ
ทุกลูกของเราที่นี่
ใช่เรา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 รับประกันทุกลูกนะครับก็คือลูกไหนฟ้ามลูกไหนไม่ดีลูกไหนกินไม่ได้หรือเน่าเสียหรือรสชาติไม่ดีบอกได้เลยนะครับเราสามารถที่จะเคลมให้ทุกลูกเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของเราเรายืนยันว่าเราคัดจากฟาร์มอย่างดีทุกลูกนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเมื่อมันเป็นผลไม้เนาะมันเป็นอยู่ในเปลือกเนี่ยเราไม่สามารถแกะชิมได้หรือว่าเราไม่สามารถรู้ข้างในว่ามันช้ำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรับประกันทุกลูกมีการแกะแล้วมีการถ่ายรูปมาให้เราดูแล้วเราก็สามารถที่จะเคลมให้ได้ทุกลูกเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ มีคิว อาร์โค้ดติดทุกลูก
ใช่ เรามี คิว อาร์ Code มีโลโก้ของเราติดไปทุกลูกนะครับผมอืม
ครับ ครับก็
โอเค
ก็ขอท่านทั้งหลายครับถ้าสนใจกรุณาอุดหนุนครับ
ได้
นะครับ
โอเค
<laughs> องค์อาจจะได้มีกำลังใจในการทำฟาร์มต่อนะครับ
ทำฟาร์มใช่
<laughs> นี่จบโทรมานะนี่มาทำฟาร์มอยู่ในสวนเหมือนผมขอบคุณมากครับ
ใช่ ใช่ ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ